สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ของทุกวันเกิดเลยนะคะ ในวันที่ 14 นะ ในวันที่ 14 มกราคม 2565 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิด ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมาดีๆ แล้วก็แม่นยำนะคะ วันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใบแรกเป็น Justice นะคะ ใบที่ 2 เป็น 9 ไม้เท้านะคะ ใบที่ 3 เป็นราชินีนะคะ ไม่แย่ไม่แย่นะคะ เขาบอกว่าเจ้าชะตานะเป็น Justice นะคะ วันนี้ทำอะไรคุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดนาน ตัดสินใจอะไรคุณจะทำให้ถ้วนถี่นะคะ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสูงสุดนะคะนะ ให้ทุกอย่างออกมา perfect นะคะนะทำอะไรเนี่ยคือรอบคอบนะคะ พินิจพิเคราะห์นะคะนะ ประณีตนะคะ บรรจงวันนี้คือทำอะไรเยอะนาน หรืออีกในหนึ่งขี้บ่นนะเราวันนี้ <laughs> พูดเลยขี้บ่นนะ ประมาณนี้นะคะนะจะจุกจิกจู้จี้กับคนอื่นไปหมดนะคะ ภาระหน้าที่เยอะนะคะ มัวแต่คิดอยู่ก็เลยทำไม่ค่อยทัน <laughs> งานประเดประดังเบื่อเซ็งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สวยๆ นั่งเชิดๆเลิศๆไป เพราะว่าเป็นราชินี ถือไม้เท้าสวมมงกุฎนั่งอยู่บนบัลลังก์ต่างทองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ก็บังเกิด คือสุดท้ายดีอ่ะมันยังไงก็ดีอ่ะนะคะขอไพ่ทับพิเศษ1ใบค่ะให้กับคนวันอาทิตย์ เขาบอกว่าทุกอย่างนะคะกำลังจะคลืบคลานไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนะก็จะเจริญขึ้นเรื่อยๆ แต่หรืออีกบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไพ่อาจจะทักว่าคุณอาจจะต้องเดินทางนิดนึงนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ขอ3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี9เหรียญค่ะยืมตังคนวันจันทร์นะคะ แล้วก็คิงไม้เท้านะคะ แล้วก็3เหรียญหูย คนวันจันทร์แบบตังที่ไหนมาคะเยอะแยะไปหมดนะคะนะมีทั้ง9เหรียญมีทั้ง3เหรียญนะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะช่วงนี้รวยล่ำซำนะคะกินดีอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะนะเรื่องของหน้าที่การงานก็มีความมั่นคงนะคะนะแล้วก็เรื่องของ connection หรือว่าการสื่อสารหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร connection ดีเลิศนะคะจะนำพามาซึ่งโชคลาภเงินทองความสำเร็จนะคะดีหมดนะคะหรือบางคนก็ได้เป็นสตังค์อ่ะขอไพ่ทับพิเศษใบหนึ่งนะคะ ได้ตังค์อ่ะดูดิเหรียญออกมาอย่างเงี้ย คุณเอาตังค์มาจากไหนคะ วันที่14เนาะหวยก็ยังไม่ออกใช่ไหมเอาตังค์มาจากไหนคะเนี่ยเนาะ ได้ตังค์ค่ะนะคะจบสั้นๆง่ายๆ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร3ใบมีเดอะมูนมาเลยนะคะเครียดอะไรคุณ อ้าวยังทะเลาะกันไม่เลิกนะคะคนวันอังคาร แล้วก็เนี่ยเลือดจะไปลมจะมานะเราอะนะฮะเขาบอกว่ามีเรื่องของความกังวลเกินเบอร์มีความฝันนะคะหรือว่านั่นแหละลางสังหรณ์ที่มันแม่นยำบางคนมี sixth sense บางคนได้เจอกับเรื่องที่ลี้ลับไม่คาดคิดมาก่อนนะคะหรือว่าพิสูจน์ไม่ได้นะคะให้ระวังเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันกับทีมงานบริวารหรือว่าอาจจะไปพบเจอเขาก็ได้อาจจะไม่ เป็นคุณโดยตรงนะคะแต่ว่า อาจจะเป็นกลุ่มทีมงานบริวารใดๆนะคะระวังมันจะตีกันทะเลาะกันเด้อนะคะแล้วระวังเรื่องของนั่นแหละเลือดจะไปลมจะมาคุณนะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณนับถืออยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะมีเขาลางหรือว่ามีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เรื่องของการงานเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียเขาทักอย่างนี้จริงๆนะคะเอาหูไปนาไปตาไปไร่เสียทำได้อีกนานค่ะนะคะมันมีบางอย่างนะมี toxic นะคะแต่ว่า คุณก็ยังสามารถที่จะดำรงตำแหน่งนี้ไปได้อีกนานถ้าคุณไม่ไปสนใจมันมากนะคะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะขอ3ใบนะคะใบแรกเป็น6ถ้วยนะคะ ใบที่2เป็น9ดาบนะ ใบที่3เป็น คิงคัพนะคะเอาสินะระวังจะพบรักนะคะกับคนที่มีอายุมากกว่ากันน้อยกว่ากันนะต่างวัยกันนะคะนะหรืออาจจะได้พบรักพบเจอกับคนที่เคยมาจากที่ที่เดียวกันนะคะนะ บางคนก็มีเรื่องของการ support นะคะนะอาจจะมีคนเข้ามาให้การ support ดูแลช่วยเหลือนะคะนะเป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งมีความจริงใจแหละนะชอบเรานะคะนะบางคนก็มีผู้ใหญ่ความเมตตาแต่ว่าเรื่องที่ดิฉันอยากจะบอกคุณก็คือคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลอยู่บ้างนะคะขอไพ่ทักพิเศษละกัน เงินสิคะนะจะมีผู้มีอำนาจทางการเงินนะคะเข้ามานะคะในแบบเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าคุณเครียดเรื่องการเงินคุณไปปรึกษาแบงก์แบงก์ก็จะให้กู้นะคะประมาณนั้นนะคะก็จะมีเรื่องดีๆแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะสมบัติพัสถานอสังหาริมทรัพย์ใดๆนะคะก็จะมีอาจจะได้รับข่าวดีจากพวกนี้ก็ได้ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี8ไม้เท้า มี1ถ้วยนะคะ แล้วก็มี The World ไพ่สวยมากนะคะการงานดีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีนะคะมีการขยับขยายก็เป็นได้บางคนนะเปลี่ยนงานนะคะบางคนขยับขยายบางคนขยายสาขาบางคนย้ายสาขานะคะแต่ว่าถามว่าไปแล้วดีไหมดีเลิศประเสริฐศรีไปเถอะไปเลยนะคะนะทำอะไรก็ดีไปหมดค่ะวันที่14นี้บอกเลยนะคะมีเรื่องของโชคลาภข่าวดีความรักดีๆนะคะมีเรื่องของการต่างประเทศเด่นนะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะเทวดาคอยอวยชัยให้พรนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรรีบทำวันนี้เลยดีหมดนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อาจจะมีการจบกับอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้ระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องของยวดยานพาหนะหรือว่าข่าวคนเจ็บคนจากนะคะตามนั้นเลยบางคนพบหมอพบแพทย์บางคนที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์อยู่แล้วเนี่ยเขา ธรรมดานะคุณนะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์มี5ไม้เท้านะคะ มี2ไม้เท้านะคะ มีเนี่ยใจร้อนนะวันนี้คนวันศุกร์อ่ะแล้วก็มีอัศวินนะคะถือดาบนะคะ เขาบอกว่าระวังจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคุณน่ะ นะเขาอยู่ไกลคุณยังขี่รถไปด่าเขาเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> จริงๆนะคะนะมีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็จะได้รับข่าวนะคะเรื่องของการงานเนี่ยมันก็มีความมั่นคงดีหรืออาจจะมองลู่ทางการขยับขยายก็ได้นะคะแต่ระวังเรื่องความใจร้อนวันนี้คุณใจร้อนมากนะคะหัวร้อนง่ายนะคะระวังเรื่องของการ ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะหรือว่าอาจจะต้อง ไปช่วยเหลือ support บริวารของตัวเองก็ได้ในเรื่องของการเงินความกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็ตามนั้นหรือเขาบอกว่า ทักว่าคุณควรทำบุญบ้างนะคะนะคุณควรทำบุญให้ทานเจอขอทานก็แบ่งปันนะคะแล้วจะดีนะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ เอาอยากออกมาเลย1ไม้เท้านะคะ อ้าวโอปป้าก็มา อัศวิน ถือถ้วย <laughs> อัศวินถูถ้วยไม่ใช่นะถือถ้วยนะคะแล้วก็8ดาบติดนึงนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคนวันเสาร์นะคะมีโอกาสใหม่ๆบางคนความรักเก่าหวนคืนนะคะเนี่ยเห็นโอปป้ามาไหมนะคะตอนนี้นะคะคุณก็จะมีเรื่องของความรักความจริงใจจากคนที่เข้ามา แบบไงใครมาบอกรักตอนนี้ก็ตอนคนนี้จริงใจนะเขาก็ชอบคุณจริงๆนั่นแหละนะคะนะแล้วก็บางคนก็ได้เป็นโชคค่ะบางคนเนี่ยมีเรื่องของโชคลาภโอกาสดีๆนะคะเข้ามาแต่มันก็จะมีเรื่องของพันธนาการซึ่งคุณไปผูกมัดไว้เองนะคะซึ่งมันคุณผูกเลยว่ากดดันตัวเองนะคะก็คือไม่ค่อยว่างไม่ค่อยฟรีนะคะทำอะไรก็เหมือนจะแบบว่าทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่า มันเป็นพัฒนาการนะเนาะนะคะก็จะมีเรื่องของความไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ หนึ่งดาบนะคะเรื่องทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะใจเย็นๆลมๆนะคะนะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะจบแล้วนะคะสำหรับ7วันเกิดในวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ให้รู้กันบ้างนะนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ดูดวงออนไลน์อ่ะเข้าไปดูใน Facebook นะคะติดตาม Facebook Fanpage ไว้นะมีดูดวงฟรีนะคะจะดูสักประมาณหลัง2 ทุ่ม เขานอนกันกี่ทุ่มก็ไม่รู้เนาะใครอยากให้ดูกี่ทุ่มก็เม้นบอกด้วยนะคะตามนี้เลยพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้วันที่15เนาะนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ